สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาได้เหรียญเงินมาค่ะทุกคน เหรียญเงินเลยเอามาอวดนะคะ เอามาให้ดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญคือน่าอวดน่าโชว์แหละนะคะ ของที่สวยๆ งามๆ ของแบบมีราคาค่างวด มีคุณค่าทางทั้งราคาแล้วก็ทั้งคุณค่าทางจิตใจค่ะ คือเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงิน เนื้อเงินแท้ๆ เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะมีแรกๆ เลยนะคะ เหรียญเนื้อเงินเขาจะผลิตในชนิดราคา 50 บาท 50 บาท 150 บาท 20 บาท อะไรเงี้ย ประมาณมูลค่าของเงินนะคะ ต่อมาตอนหลังๆ เนี่ยก็จะมาเริ่มราคาสูงสุดก็เนี่ย เนื้อเงิน 900 บาทค่ะ แรกๆ แรกๆ ก็คือเงินเขาถูกกันเนาะ ค่าเงินเขาก็ราคาหน้าเหรียญก็คือตามค่าของเงินไปเรื่อยๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกวันนี้ 900 บาท มาพูดมาคุยมาเล่าสู่กันฟัง เงินเก่าก็จะมีที่น่าเก็บสะสมนะคะ เนี่ยค่ะ สมเด็จย่า ชนิดราคา 150 สมเด็จย่า 75 พรรษา 75 พรรษาสมเด็จย่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าสิรินธรทรงสำเร็จการศึกษานะคะ อันนี้เหรียญนี้น่าเก็บไว้จารึกเป็นประวัติศาสตร์ เหรียญสองพระองค์เนี่ยค่ะ เหรียญพระองค์โสมนะคะ เหรียญอภิเษกสมรส พระราชพิธีอภิเษกสมรสนะคะ มหาวชิราลงกรณ์โสมสวลี ปี 2520 เนี่ย อันนี้เก็บไว้เล่าให้ลูกหลานฟังได้เลย เป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็มูลค่าของเงินที่ผลิตเหรียญนะคะ เขามีมูลค่าอยู่แล้วเนาะ เนื้อเงินยังไงก็คือมีมูลค่าแน่นอน เพราะเหรียญนี่เขาผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้พระเทพจบการศึกษา ฟ้าชายสมรส สมเด็จย่า 75 พรรษา แล้วก็มานี้สมเด็จย่า ชนิดราคา 600 บาท สมเด็จย่า 90 พรรษา ฉลองพระชนมายุ 90 พรรษา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนี่ย เหรียญสวยค่ะ เหรียญจริงๆ เหรียญพวกนี้เขาไม่ได้ผ่านการใช้งาน แต่เขาอยู่แบบโดนอากาศ แล้วเงินน่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโดนอากาศเนี่ยเดิมๆ เลยไม่ล้างนะคะ ป้านาถขายเหรียญนะคะ ได้เหรียญมาจะไม่ล้างค่ะ จะให้อยู่ในสภาพเดิมๆ แบบนี้ เพราะนักสะสมส่วนมากเขาไม่ให้ล้าง เขาอยากจะได้เป็นแบบดำดำเป็นมิติแบบนี้ค่ะ เขาบอกมีเสน่ห์นะคะ เหรียญดำแบบนี้ค่ะ เหรียญล้างขาวๆ เขาไม่ชอบนะ เหรียญนักสะสมอะค่ะ เขาจะ ถ้าเหรียญขาวๆก็คือขาวแบบธรรมชาติของเขาแบบนี้เลยก็โอเค นะคะไม่ได้ล้างเขาเก็บไว้ในตลับอากาศไม่เข้าและเหรียญนี้นะคะมาหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาก็มาพูดถึงเหรียญนี้เลยเหรียญนี้นะคะหน้าเหรียญชนิดราคา800 บาท ขอบอกเลยนะคะเหรียญนี้เงิน ค่าของเงินนะคะคือ99นะคะเป็นแบบเงินบริสุทธิ์มากนะคะเงินรุ่นนี้ เข้าใจว่าไม่ได้ผลิตเมืองไทย น่าจะผลิตที่ประเทศอิตาลีคิดว่านะเพราะว่าส่วนมากเลยถ้าเป็นผลิตจากอิตาลีจะเป็นเงิน99เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเงิน99เงินร้อยละ99เงินเกือบเต็มอ่ะ คือเต็ม 100% เขาไม่น่าจะได้เนาะเขาจะต้องแบบว่าขั้นตอนการผลิตอะไรเงี้ยจะต้องมีเจือปนค่ะก็จึงเนี่ยเงินนะคะทุกคน ใครเจอเหรียญ800 บาทนะเก็บเลยเนี่ยเงิน99นะคะทุกคนป้านาก็คิดว่าจะเป็นเงิน 9.25 เนาะ รู้ว่ารุ่นเนี้ยเงิน99แน่นอนเหรียญ UN เนี่ยเงิน99แน่นอนรุ่นเนี้ย เป็นเหรียญที่สวยมากเนี่ย ปรากฏว่าเป็นเงิน99หมดเลย แต่ถ้าอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นเงิน 9.25 แล้วก็มีในกล่องนี่อีกแล้วมีเนี่ย31 31นี่ไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินไม่ใช่ผลิตจากเงินเป็นเงินแต่ไม่ได้ผลิตจากเนื้อเงินสมัยก่อนนี่โบราณเลยเห็นไหมคะเหรียญนี่โบราณมากสมัยอันนี้รัชกาลที่เท่าไหร่เอารัชกาลที่5รัชกาลที่5เขาก็ผลิตจากเนื้อเงินนะคะเหรียญที่เป็น สตังค์อะนะเขาจะต้องผลิตจากเนื้อเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะเหรียญจิ๋วจิ๋วมากเห็นไหมเล็กกว่าปลายนิ้วป้านาถอีก อันนี้ก็โอ้ยมีรอสอด้วยมั้งนะจริงเลยมีแต่ว่าจางหมดแล้วมองไม่เห็นอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินเห็นไหมคะบางชิบเป็นเหรียญเฟื้องหนึ่ง เฟื้องหนึ่งรัชกาลที่5นะคะไหนหยิบมาแล้วก็หยิบมาดูอ๋อเนี่ยเงินทั้งนั้นเลยนะคะผลิต เป็นวัสดุโลหะที่นำมาผลิตอ๋อนี่ก็เฟื้องหนึ่ง รัชกาลที่5เช่นกัน อันนี้ก็รัชกาลที่6รัชกาลที่7เนี่ยผลิตจากเงินทั้งสิ้นเลยรัชกาลที่6อันนี้ใช้ราคา1สลึงรับซื้อเหรียญละ80 บาทนี่ก็ผลิตจากเนื้อเงิน แล้วก็อันนี้ก็เป็นรัชกาลที่7 50 สตางค์ก็ผลิตจากเนื้อเงินเนี่ยค่ะสมัยก่อนที่ โบราณเขาผลิตนะเราต้องเรียกว่าคำว่าโบราณละ <laughs> สมัยก่อนนะคะ เขาโลหะที่ผลิตเงินนะเงินคำว่าเงินก็คือมาจากเงินนี่แหละค่ะและคำว่าบาท ถึงจะ มาเป็นสากล เมื่อก่อนเงินเขาคิดตามน้ำหนัก 1 บาทก็คือ15 กรัม แล้วก็แบ่งครึ่งออกมาก็เป็น2 สลึง 2 สลึงก็ 7.5 กรัม โดยประมาณ ค่ะ เดี๋ยวไปดูเหรียญในกล่องกัน เหรียญที่ส่งเข้ามาใหม่ในกล่อง ดูอันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวดูใบเซอร์ก่อนไหนๆก็เนาะเมื่อกี้เปิดมาแล้วให้ดูเหรียญ800บอกเหรียญ8เก็บเหรียญนะคะ ถ้ามีใบเซอร์แบบนี้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ เพราะเขามีที่มาที่ไปไงคะเนี่ยค่ะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 5 ธันวาคม 2550 นะคะ ด้านหน้า พอมาด้านในก็จะเขียนว่าพระราชพิธีมหามงคล 80 พระชนมพรรษา 5 ธันวาชนิดราคาเนี่ยค่ะ บอกเลย ชนิดราคา 800 บาท โลหะเงินร้อยละ 99 ค่ะ น้ำหนัก 22 กรัม คูณเลยนะคะ 99 น้ำหนัก 99 คูณ 22 แล้วเงินตอนนี้ ค่าของเงินตอนนี้ก็สูงอยู่นะ สูงอยู่ค่ะ แล้วเงิน 99 นี่ถือว่าเป็นเงินบริสุทธิ์เนาะ ราคาสูงอยู่ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 35 มม.จำนวนผลิต 98,000 เหรียญ คือ 98,000 เหรียญนี่คือไม่เกินนะคะ limit เขาอยู่ 98,000 เหรียญ แต่ถ้าจองคนจองไม่ถึง คนจองน้อยไม่มีคนสนใจอะไรประมาณนี้ก็จะลดยอดลงมา แต่ถ้ามีคนสนใจเพิ่มเขาก็ผลิตได้ในยอดที่แจ้งไว้ที่ไม่เกินนะคะ ก็ถือว่าไม่ผิด เพราะว่าหลายคนเคยมีคำถามว่า เอ้ย เหรียญนี่เขาผลิตขึ้นมาใหม่เหรอ อะไรประมาณนี้คือเคยเข้าใจแบบนั้นแต่ไม่ใช่นะคะ เหรียญนะเขาไม่ได้ผลิตขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ เหรียญก็ผลิตเดิมแหละ แต่บางทีไม่มีคนสนใจกระแสเงียบๆก็คนก็ไม่เห็นก็ไม่ได้เอาออกมาขาย แล้วพอเริ่มมีคนสนใจเหรียญนี่ก็มีสู่ตลาดออกสู่ตลาดคนเริ่มสนใจขายกันได้ เหรียญก็ทะลักออกมาเยอะคนก็เลยเข้าใจว่ากรมผลิตใหม่ จริงๆไม่ได้ผลิตใหม่ค่ะ เหรียญที่น่าสนใจที่สุดนะคะ เหรียญนี้นะคะ เคยราคาสูงถึงเกือบถึง 5,000 นะคะ เหรียญ UN นะคะ เราจะเรียกกันสั้นๆว่า UN นะคะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเหรียญสีโปรแกรมสวยมากเลยค่ะ รางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ค่ะ เป็นรางวัลพระราชทานที่UN เขาพระราชทาน จะเรียกว่าไงล่ะเขามอบให้ในหลวงหรือเปล่า ทูลเกล้าถวายไม่ได้พูดผิด คือพูดขออภัยนะคะ พูดไม่ถูก ทูลเกล้าถวายรางวัลนะคะเขาทูลเกล้าถวายรางวัลให้แก่ ในหลวงของเรา ด้านการพัฒนามนุษย์เพราะในหลวงท่านทรงงานเยอะมากนะคะงานในโครงการเพราะฉะนั้นเหรียญที่ระลึกของพระองค์ท่านจึงมีเยอะ ที่ระลึกเนื่องในวโรกาสต่างๆเพราะว่าพระองค์ท่าน มีโครงการเยอะเหรียญ ที่ระลึกก็จึงเยอะตามนะคะตามโครงงานทุกโครงงานที่พระองค์ท่าน ทรง พระกรุณา ค่ะนะคะก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกเหรียญหนึ่ง